ศิษย์สายตรงนักสะสมสนใจอยากมีไว้บูชา กระแสมาดีเพราะรูปแบบสวย เปิดให้ร่วมบุญบูชาแล้วผ้ายันต์ เพื่อร่วมบุญกับ หลวงพ่อพัฒน์ในการที่ท่านเมตตาอุปถัมภ์เพื่อบูรณะกุฏิสงฆ์พระใบฎีกาปภากรมหาวีโร วัดคลองธรรมจังหวัดชัยนาท ผ้ายันต์สิงห์โภคทรัพย์กันภัย เก้าสิบเก้า หลวงพ่อพัฒน์ บุญยกาโม พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ อธิษฐานจิตปลุกเสกให้เป็นกรณีพิเศษอย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ จำนวนสร้าง หนึ่งพัน ผืน เพื่อความชัดเจนทุกผืน ปั๊มตราวัด ลันเลข ไม่มีการล็อกเลขสวย นำเข้าพิธีปลุกเสก ณ มณฑลพิธี วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าพิธีร่วมปลุกเสกพร้อมกับวัตถุมงคล รุ่นรวยยั่งยืน หลวงพ่อพัฒน์ อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที รุ่น ปิดตาปืนแตกในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที พระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกประกอบด้วย หนึ่ง หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน สอง หลวงพ่อหวันวัดคลองคูณ สาม หลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้ว สี่ พระอาจารย์ตีเล็ก สุมโน สำหรับเครื่องรางของขลังผ้ายันต์สิงห์โภคทรัพย์กันภัย เก้าสิบ เก้า อักขระยันต์มีความเข้มขลัง พุทธคุณครอบจักรวาล เสน่ห์เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย ธุรกิจเจริญก้าวหน้า หนุนธาตุเรื่องสุขภาพ สะเดาะเคราะห์แก้ปีชง กันคุณไสยทั้งปวง ประกอบด้วยพยัญศักดิ์สิทธิ์ ดังนี้ หนึ่ง ยันตีนิสิงเห เป็นยันป้องกันพูดผีและอันตรายทั้งปวง ถือเป็นยันครูใหญ่ สอง ยันพุทธซ้อนเป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เป็นยันครูใหญ่ สาม นามะพหูชนา เป็นเรียกทรัพย์ สี่ ปิโยมะนาโท เป็นที่เคารพรัก ห้า นะโมพุทธายะ เป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ หก โสทายะ ยันเกราะเพชร เจ็ด อิติปาระมิตา ติงสา อิติสัพพัญญุมาคตา อิติโพธิมนูปะปัตโต อิติปิโสจเตนะโม บารมีสามสิบทัศ แปด ยันสิงห์มีอำนาจวาสนาคุ้มครองจากพยันอันตรายทั้งปวง สนใจบูชาเพียงผืนละสองร้อยบาท รวมค่าจัดส่งหกสิบบาท ติดต่อบูชาได้ที่กุฏิพระใบฎีกาปภากร มหาวีโร วัดคลองธรรม ตำบลวังไก่เถื่อน อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หก หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า หรือที่ร้านพระเครื่องแดงเอกคัมภีร์ หมู่บ้านเปี่ยมสุข ข้างวัดสวนแก้ว จังหวัดนนทบุรี พยันทุกผืน หลวงพ่อพัฒน์ได้เมตตาตรวจ อักขระยันต์ พยัญสิงห์โภคทรัพย์กันภัย เก้าสิบเก้า
น่าที่ก็น่าจะเป็นยันตี ตีได้ ห้า ก็น่าจะตี